อ่าแล้วให้มันเป็น homogeneous นะครับ แต่ถ้าเราไม่คนปั๊บมันคำตรงข้ามคืออะไรครับคำตรงข้าม homogeneous คืออะไรครับ heterogeneous นะครับ ภาษาไทยคืออะไรครับ อะไรนะครับ สหพันธ์เหรอครับ โอ้ยนะครับเพิ่งเคยได้ยินนะครับสหพันธ์เนี่ยสหพันธ์เดินรถเหรอครับได้ยังไงนะ <laughs> เอกพันธ์ตรงข้ามกับอะไรพหุพันธ์เหรอ เขาใช้ว่าวิวิธภัณฑ์นะครับ ใครเป็นคนแปลเนี่ยยากกว่าเดิมอีกนะครับเนี่ยนะ วิวิธภัณฑ์นะครับวิวิธภัณฑ์ homogeneous เอกพันธ์ต่างกัน heterogeneous วิวิธภัณฑ์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราคนเนี่ยคำสองคำนี้มันเราจะเจอบ่อยนะครับในการวิจัยนะครับหรือการสุ่มต่างๆเนาะว่ามันเป็น homogeneous หรือเป็น heterogeneous นะครับ ทีนี้เราคนเนี่ยครับคนเพื่ออะไรครับให้มันเป็นไง ให้มันเป็น homogeneous พอคนปั๊บอ่ะเราบอกผมซิว่าตักเนี่ยตักมาเท่าไหร่ครับ เริ่มหิวข้าวแล้วนะเพลแล้วเนี่ยนะครับตักมาเท่าไหร่ ช้อนช้อนหนึ่งพอไหมท่านผอรู้ไหมรู้รสชาติไหมช้อนหนึ่ง หรือเอาจานหนึ่งครับหรือสองจานมันไม่ใช่ชิมแล้วมันกินจริงๆแล้วนะครับ <laughs> สมมติหนึ่งช้อนอ่ะหนึ่งช้อนนะคนปึ๊บเนี่ยตักมาหนึ่งช้อนเนี่ยหนึ่งช้อนคืออะไรในแผนภาพนี้ครับ sample
Sample.
หนึ่งช้อนคือ sample นะครับถูกไหมครับหนึ่งช้อนคือ sample รสชาติที่อยู่ในหนึ่งช้อนคือค่าอะไร ค่าสถิตินะครับถูกไหมครับรสชาติในช้อนนั้นคือค่าสถิติถูกไหมคือเก็บจากคนพันคนถูกไหมอ่ะทีนี้พอผมคนอ่ะจินตนาการตามคนปุ๊บผมก็หยิบช้อนมาปั๊บตักมาหนึ่งช้อน รสชาติที่ชิมคือค่าสถิติ แต่เวลาผมบอกเพื่อนว่าเอ้ยเธอน้ำยาขนมจีนช้อนเนี่ยมันอร่อยมากๆหรือผมบอกว่าน้ำยาขนมจีนหม้อนี้อร่อยครับ ช้อนนี้อร่อยหรือหม้อนี้อร่อยหม้อนี้อร่อยนี่ผมกำลังอ้างมายังค่าพารามิเตอร์ถูกไหมผมเอารสชาติจากช้อนนี้อ้างอิงไปยังรสชาติของอะไรครับของหม้อนี้นะครับ ทำไมอ้างอิงได้
คน
ทำไมอ้างอิงได้ที่ว่ามาผมปูมาเพื่อคำนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามันมาจากน้ำยามาจากหม้อนั้น
ใช่ไหมตัว
แหล่ง
ทำไมทำไมตัวอย่างจึงอ้างอิงไปยังประชากรถ้าไม่ช้อนนี้อ้างอิงมาหม้อนั้นเพราะอะไร เพราะตัวอย่างเป็นไงมี เราต่อคำนี้มีความ
เป็น homogeneous
เป็น
homogeneous
ตัวแทนที่ดีของประชากร มาคำนี้เลยนะครับยังไม่มานะครับที่ที่มันอ้างอิงไปได้เพราะตัวอย่างมีความเป็นตัวแทนที่ดีของประชากร ภาษาอังกฤษใช้คำว่า representativeness คือตัวนี้ครับ นี่ Representativeness ดังนั้นเวลาอ่านวิจัยเชิงปริมาณนะครับ เวลาสมมติเราไปเป็น commentator เชิงปริมาณเนี่ย ให้เราดูก่อนว่าตัวอย่างที่สุ่มมาเนี่ยมีความเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรไหม ถ้าไม่มีความเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรนะครับ ลบกระดานครับ ไม่ต้องไปดูการวัด ไม่ต้องไปดูการวิเคราะห์ เพราะมันอ้างอิงไม่ได้ใช่ไหม มันก็เหมือนหม้อนั้นแหละที่เราไม่คนใช่ไหมตักข้างบนมามันจืดชืด มันอ้างอิงไม่ได้ จบเลยครับ จบกระบวนการเลย นี่คือกระดุมเม็ดแรก เราจะต้องบอกก่อนว่าตัวอย่างมีความเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรใช้ว่า representativeness ซึ่งขึ้นอยู่สองปัจจัย คือ หนึ่ง sample size คืออะไรครับ
ขนาด
ขนาดของตัวอย่าง ดังนั้นนักวิจัยจะต้องบอกก่อนว่าหม้อขนาดนี้ต้องชิมเท่าไหร่เข้าใจไหมครับ มีคน หนึ่งแสนคนต้องเก็บจากคนกี่คน ถ้ามีแสนห้า ถ้ามีห้าหมื่นต้องเก็บจากคนเท่าไหร่ นี่คือ sample size ขยักที่หนึ่งก่อนนะครับ กำหนด sample size ก่อน ขยักที่สองคืออะไรครับ method of sampling คืออะไรครับ
วิธีการได้มา
วิธีการได้มาว่าได้มายังไง สุ่มไหม ถ้าสุ่ม สุ่มยังไง หรือเลือกใช่ไหมครับ เลือกยังไง อันนี้คือเราจะต้องบอกส่วนนี้ นักวิจัยเชิงปริมาณจะต้องเจอด่านนี้ด่านแรกครับว่าตัวอย่างเนี่ยที่คุณไปเก็บวัด ไอ คิว พันคนเนี่ย มันเป็นตัวแทนที่ดีไหมอ่ะ คุณกำหนด sample size ยังไง คุณสุ่มไหมอ่ะ สุ่มยังไง คุณไปเก็บเฉพาะสาธิตลบกระดานครับไม่ต้องดูต่อครับ คุณไปเก็บเฉพาะโรงเรียนไกลๆ อยู่เขตไกลๆ ไม่ต้องไปดูครับ จบครับ งานนี้ตกครับนะครับ ไม่ต้องอ่านต่อนะครับ ถ้าเป็นนิสิตสอบนะครับ ก็ขอยุติการสอบนะครับ นะครับ ประกาศสอบใหม่ปีได้นะครับนะครับ ไปเก็บข้อมูลใหม่เข้าใจไหมฮะ เพราะมันไม่เป็นตัวแทนที่ดีเนาะนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้ผมไม่ได้บรรยายนะครับ เดี๋ยวอาจารย์สุธรรมจะมาบรรยายนะครับ ตามคอร์ส syllabus เนาะนะครับ เอาอันนิดหนึ่ง sample size เนี่ยมีวิธีการกำหนดยังไงครับ ขนาดตัวอย่างกำหนดยังไง วิธีการมีอะไรบ้าง เช่นอะไรครับ
เคยได้ยินว่าเปิดหนังสือ ยังไม่ได้เรียนค่ะ
<laughs> เปิดตาราง ตารางของใครที่รู้จักครับ
เอ่อ
ชื่อชื่อโมแกน
ยาโร
อ่า
ใช่ไหม
มอร์แกน
โอ้ยยังดีที่ยังเหลืออยู่ละเคซี่มอร์แกนนะครับ ตารางของใครอีกของลำดวนมีไหมครับ คนไทยมีไหม มี คนไทยก็คิด อาจารย์ของผมเนี่ย อาจารย์ดิเรก อาจารย์ไพเวศ อาจารย์สิทธิชัยคิด แต่ไม่ค่อยใช้ แต่มันมีตารางคลาสสิกคือตารางของยามาเน่ ตารางของเคซี่มอร์แกนเนาะ ที่ชาวโลกมักจะรู้จักและใช้นะครับ นอกจากใช้ตารางแล้วใช้ percentage ก็ได้ใช่ไหมครับ ใช้อะไรครับ ใช้สูตรคำนวณก็ได้ ใช้คูณจำนวนเท่าของพารามิเตอร์ก็ได้ แล้วแต่นะครับ อ้วนหลายวิธีการ เดี๋ยวส่วนนี้อาจารย์สุธรรมจะเลคเชอร์ วิธีการได้มาเหมือนกันนะครับ การสุ่มมีกี่วิธีครับ
สอง
การสุ่มอ่ะพวกเราลองบอกการสุ่มให้ผมฟังที่ที่รู้จักมีสุ่มแบบไหนบ้าง
สุ่มแบบเจาะจงสุ่มแบบแยก
นี่นี่ถ้าใครเขียนสุ่มแบบเจาะจงมาโอกาสตกสูงนะครับ
มีความ
การคือคิดแบบนี้ การเจาะจงเนี่ยไม่ใช่การสุ่ม รู้จักการสุ่มไหม
รู้
สุ่มนี่เป็นยังไงครับ แรนดอมเป็นไง ทุกคนเป็นไง มีอะไรฮะ มีโอกาสเท่าเทียมกัน แต่แต่ถ้าเป็นการเลือกแบบเจาะจงเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เช่นเราทำวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียน ผมแก้ปัญหาเด็กที่แก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ไม่ได้ มีอยู่สองคนนี่สองคนเนี่ยนะครับ มีอยู่สองคน นี่คือคนที่เป็นโรคเป็นผู้ป่วย ผมจะเรียกคำว่า target กลุ่มเป้าหมาย ผมจะไม่ใช้คำว่าประชากรและตัวอย่าง
อืม
ผมไม่จำเป็นต้องเอารายชื่อนักเรียนทั้ง สามสิบ คนมาและสุ่มมา เพราะถ้าสุ่มมา <coughs> มันได้ผู้ป่วยไหมครับ
อืม
ไม่ ผมก็เลยเจาะจงไปเฉพาะคนที่มีปัญหา ผมเรียกคำว่ากลุ่มเป้าหมาย นี่คือวิจัยที่เป็น action research ใช่ไหมครับ จะเป็นแบบนี้เราเลือกแบบเจาะจง แต่ต้องมีเหตุผลนะครับ มีผลแลบผลการสแกนโรคนะครับว่าเขาเจ็บป่วยเรื่องนี้
อืม
ครูภาษาอังกฤษมา
อืม
ไม่ใช่สองคนนี้ครับ สองคนนี้เก่งอังกฤษครับ แต่ตกเลขเข้าใจไหมครับ แต่ทั้งสามคนนั้นตกอังกฤษครับ ก็ไปปัวพวกนั้น พวกนั้นก็กลายเป็นกลุ่มเป้าหมาย ไม่ต้องสุ่มเลือก แต่เลือกแบบเจาะจง แต่ต้องมีเหตุผล มีผลแลบนั่นเอง ดังนั้นใครทำวิจัยเชิงปฏิบัติการแล้วไปสุ่มมาเนี่ยครับ มันไม่ใช่ ดังนั้นการสุ่มเนี่ยใช่ว่าจะดีกว่าการไม่สุ่มเสมอไป ขึ้นอยู่กับว่าเราทำวิจัยประเภทไหน แต่ถ้าเป็นการสุ่มเนี่ยการสุ่มแรนดอมเนี่ยมีการสุ่มแบบใดบ้างครับที่เรารู้จัก คำถามนี้สตันไปขนาดนี้ใช่ไหมครับนะครับ เว้นไปนานมั้งนะครับ สุ่มแบบไหน การสุ่มอย่างง่ายเคยได้ยินไหม อ่า เวลาสอบไม่เข้าใจกลายเป็นสุ่มอย่างยากเลยนะครับนะครับ การสุ่มอย่างง่าย การสุ่มแบบเป็นระบบเคยได้ยินไหม การสุ่มแบ่งกลุ่ม การสุ่มแบบแบ่งชั้น การสุ่มแบบหลายขั้นตอนพวกนี้ซึ่งรู้ไหมว่า เราจะใช้การสุ่มแบบใดเนี่ย <coughs> มันขึ้นอยู่กับ characteristic of population มันขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของประชากร ดังนั้นเราต้องจะต้องเข้าใจว่าการสุ่มแต่ละวิธีเนี่ย มันเหมาะสำหรับประชากรที่มีคุณลักษณะแบบใด นักวิจัยมักจะถูกหักคะแนนเยอะมากครับ เพราะนักวิจัยไม่ได้อธิบายคุณลักษณะของประชากรก่อนนะครับ เราต้องอธิบายว่าทำไมเป็นแบบนี้ตกผดุงนารีมีกี่ห้อง โอ้คละความสามารถไหม มันเหมือนกันไหม ยกห้องมาเลยได้ไหม โอ้ ถ้ายกมาเป็นคลัสเตอร์ไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต้องอธิบายรายละเอียดหน่อยนะครับ วันก่อนผมสอบถามผมเป็นประธาน สุ่มแบบนั้นนี่ตอบไม่ได้เลยนะครับ อาจารย์รู้แล้ว เธอสุ่มแบบ random four random five นะครับ สุ่มสี่ สุ่มห้านะครับ นี่คือการสุ่มแบบใหม่นะครับ <laughs> อย่าเอาไปใช้เด้อนะครับ เอาละ อันนี้คือเรื่องของ sampling design นะครับเนาะ อ่ะมาดูตรงนี้ครับ กลับมาที่ตรงนี้ ไดอะแกรมนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญในวิจัยเชิงปริมาณ ไฮไลท์อยู่นี้ครับ เอาค่าสถิติอ้างอิงไปยังค่าพารามิเตอร์ ด้วยสองวิธีการคือการประมาณค่ากับการทดสอบสมมติฐาน ผมจะต่อด้วยตัวนี้นะครับ ก็ทุกคนไปที่ PowerPoint หมายเลขสองครับ ก็จะเป็นตัว hypothesis testing ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะต่อกันนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ เจอไหม ดาวน์โหลดไว้หรือยังนะครับ อ่า ดังนั้นเห็น hypothesis testing ไหมครับ มันเชื่อมจากตรงนี้นะครับ ลูกศรตรงนี้ มันก็จะไปที่ hypothesis testing นะครับ อ่า โอเค ใน ใน presentation นี้มันจะมีอยู่สองคำ คือคำว่า hypothesis กับ hypothesis testing นะครับ hypothesis คืออะไรครับ
สมมติฐาน
สมมติฐานนะครับ hypothesis testing คือการทดสอบสมมุติฐาน ถามพวกเราว่าถ้าการวิจัยคือการนั่งเครื่องบินเนี่ยนะครับ hypothesis testing มันคือขั้นตอนไหนครับ เราจะนั่งเครื่องบินเราจะไปที่กรุงเทพเนี่ยเนาะ ขั้นตอนที่เราทดสอบสมมติฐานมันอยู่ขั้นตอนไหน ซื้อตั๋วเหรอครับ เช็คอินเหรอครับ หรือที่กำลัง เครื่องกำลังขึ้นเหรอ มันอยู่ขั้นตอนไหนครับ หรือรับกระเป๋าอะไรครับ
เลือกไฟ นักนักบินต้องตรวจสอบ
<laughs> อ่านี่นะนี่นะเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องไปกรุงเทพนี่นะ ขั้นตอนนี่คือขั้นตอนการวิจัยนะครับ hypothesis testing เนี่ยมันอยู่ขั้นตอนไหน มันอยู่อยู่กำลังบินอยู่ใช่ไหมหรือหรือเช็คอินครับ
ยัง ยัง
เหรอ
ยัง
อย่างนั้นเราเลือกไฟเหรอครับ
ได้ผลลัพธ์
<laughs> hypothesis รู้จัก hypothesis testing ไหมนั่นคือเราไปเก็บข้อมูลมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเก็บข้อมูลมาแล้ว เรากำลังทำการวิเคราะห์นะครับ เพื่อทดสอบสมมติฐานว่ามันเป็นตามที่เราคาดการณ์หรือไม่ เพื่อนำไปสู่ข้อสรุปของผลการวิจัยใช่ไหมครับ มันคือขั้นตอนการลดระดับลงนะครับกำลังจะ landing นะครับ นี่คือขั้นตอนกำลังจะ landing นะครับ กัปตันจะบอกว่าให้ให้อะไรครับ ลูกเรือใช่ไหมมาประจำที่ใช่ไหมครับนะครับ ปิดเปิดหน้าต่างนะครับ ปรับพนักเก้าอี้ นี่คือกำลังจะ landing ลงจอด เราทดสอบสมมติฐานเพื่อนำไปสู่สรุปผลการวิจัยนะครับ ว่าตกลงแล้วคำตอบเป็นยังไงใช่ไหมครับ เมื่อสรุปผลการวิจัยนั่นคือ landing แล้วรับกระเป๋ากลับบ้านจบการวิจัยนะครับ ถูกไหมนะครับ ตอนนี้คือเรากำลังไปเก็บข้อมูลมาแล้วทำการทดสอบนะครับ ใน Presentation นี้ผมจะพูดถึงอยู่ สี่ เรื่องนะครับ คือ hypothesis นะครับ สมมติฐานนะครับ แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ สมมติฐานเนี่ยมันคือการคาดการณ์คำตอบไว้ล่วงหน้าอย่างมีเหตุผลนะครับ เป็นการคาดการณ์คำตอบไว้ล่วงหน้าอย่างมีเหตุผลนะครับ เพราะการที่จะตั้งสมมติฐานได้เนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการอะไรครับ แอล อาร์ คืออะไรครับ Literature Review ครับ อ่า ก็คือการทบทวนวรรณกรรมนะครับ การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับอืม อ่าทุกคนดูเรื่องนี้ครับ อันนี้เป็นชื่อเรื่องวิจัยใช่ไหมอ่าการเปรียบเทียบความสนใจในการเรียนของนักเรียนปฐมวัยระหว่างชายกับหญิงนะครับ เรื่องนี้เนี่ยใครคือประชากรครับ
นักเรียนปฐมวัย
อ่าผลการวิจัยเนี่ยจะไม่สามารถไปอ้างอิงนะครับยังอะไรครับยังเด็กประถมได้นะครับอุดมศึกษาไม่ได้ อ้างได้เฉพาะหม้อน้ำยาหม้อดีไหมครับไม่สามารถไปยังแกงเลียงได้ใช่ไหมครับอันนี้อ้างอิงได้เฉพาะปฐมวัยนะครับนี่คือ population เพราะใครที่ทำวิจัยนะครับในบริบทของโรงเรียนขยายโอกาสก็เอาไปอ้างอิงขยายโอกาสใช่ไหมฮะมัธยมก็มัธยมประถมก็ประถมเพราะว่า context บริบทต่างกันนะครับเรื่องนี้ตัวแปรตามคืออะไรครับ
ความสนใจ
คือความสนใจในการเรียนนักวิจัยคนนี้เขาเอ๊ะว่ายังไงครับเขาสงสัยอะไรครับ
ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงใครสนใจมากกว่ากัน
อ่าเขาเอ๊ะว่าเอ๊ะเด็กอนุบาลนี่นะระหว่างชายกับหญิงเนี่ยใครสนใจในการเรียนมากกว่ากันมีประโยชน์ไหมครับ
มี
มีไหมครับมีแต่น้อยมากนะครับ <laughs> อ่าสมมติผมผมวิจัยเรื่องนี้นะตัวแปรตามคือความสนใจในการเรียนนะครับนี่คือตัวแปรตามใช้ว่า ดี วี ดี วี ย่อมาจากอะไรครับเขารู้กันทั้งโลกแล้วนะครับ ดี วี เนี่ยนะครับนี่เราเป็นชาวโลกต้องรู้จักกับเขา ดี วี คืออะไรครับคือ D อะไรครับ dependent นะครับ variable นะครับตัวแปรอะไรครับตัวแปรตามตัวแปรตามนะครับถามต่อว่าตัวแปรต้นมีกี่ตัวครับ
สองตัว
สองตัวคืออะไรครับ
นักเรียนชายกับนักเรียน
ชายกับหญิงตกเลยครับเรียบร้อยครับตอบใหม่ครับตัวแปรต้นมีกี่ตัวครับ ตัวแปรต้นมีกี่ตัว ตอนนี้ประชากรคือนักเรียนประถมวัยใช่ไหมครับ ตัวแปรตามนะครับคือความสนใจในการเรียนใช่ไหม ผมถามว่าตัวแปรต้นมีกี่ตัว ศูนย์ตัวก็จะได้ศูนย์คะแนนนะครับ <laughs>
เปรียบเทียบ
การเปรียบเทียบคือตัวแปรหรือไม่ใช่นะครับ เพราะเราวิเคราะห์ให้ได้นะเนี่ยนะครับ นะตัวแปรต้นมีกี่ตัว ถ้าวิเคราะห์ไม่ได้เราผมบอกได้เลยว่าเราเลือกสถิติไม่ได้ครับ เลือกสถิติผิดแน่นอนครับ อันดับแรกเราต้องเข้าใจเห็นปุ๊บต้องรู้ว่าตัวแปรมีกี่ตัวนะครับ ตัวแปรต้น คือตอนนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบระหว่างนักเรียนชายกับหญิงใช่ไหม เราต้องหาคำมาแทนตัวนี้ครับ มันคือตัวแปรอะไรครับ ตัวแปรเพศครับ ตัวแปรต้นมีตัวเดียวคือตัวแปรเพศครับ แบ่งออกเป็นสองอะไรครับ
ที่
ภาษาวิจัยเรียกว่าสองอะไรครับ สองอะไร ภาษาวิจัย สองอะไร สองระอะไรครับ ระ ระ ระอะไร ระดับ โอ้ย ไม่ดับสักทีนะครับ
สองละ
จำไว้นะ นี่ปอเอก ปอเอกนะ ปอเอกนะ ตัวแปรตามมีหนึ่งตัวคือความสนในการเรียน ตัวแปรต้นมีตัวเดียวคือตัวแปรเพศ แบ่งออกเป็นสองระดับคือชายกับหญิงเรียกว่า level of variable ระดับของตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้นใช้คำว่าอะไรครับ ไอ วี นะครับ อ่า independent นะครับ variable อ่า ตัวแปรต้น หรือบางทีเรียกว่าตัวแปรอะไรครับ อิสระใช่ไหมครับ อ่า ตัวแปรมีกี่ประเภทครับ ลองเปล่งวาจาชื่อตัวแปรที่เรารู้จักออกมาสิ ต้น ตาม ควบคุม แทรกซ้อน หมดแล้วหรือ ที่ศึกษาสอดแทรกว่าไป มีแทรกสอดอีกไหม สอดซ้อนอีกไหมนะครับ มีอะไรครับ <laughs> นะ ตัวอะไรครับ พวกเราเคยได้ยินตัวแปรกดไหม ตัวแปรดันไหม ตัวแปรแฝงไหม ตัวแปรสังเกตได้ไหม ตัวแปรที่มีมาก่อน ตัวแปรตามหลัง ตัวแปรส่งผ่านนะครับ ตัวแปรกำกับเคยได้ยินไหมครับ เพราะตอนนี้เรียนปอเอกเนี่ย เราต้องเข้าใจเรื่องตัวแปรให้มากนะครับว่าชื่อตัวแปรมีเยอะแยะมากมาย ตัวแปรขั้นกลางพวกนี้นะครับ เนาะ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะแอสไซน์ให้ไปอ่านนะครับ อ่ะ ดูตรงนี้ก่อน อันนี้คืออะไรครับนี่
สี่เหลี่ยม
ตัวแปรนะครับ โอ้ยจินตนาการต้องมานะครับนี่นะ อันนี้ตัวแปรต้นหรือตามเนี่ย ต้นหรือตาม ก่อนที่เราจะเปล่งวาจาว่าต้น สมองเรานี่แหละ นะเราต้องประมวลความคิดยังไงครับ ผมบอกเลยนะว่าเราเนี่ยเขาจะเชื่อโดยดุษฎีเข้าใจไหมครับถ้าเปล่งวาจาออกมามันจะมีวาจาสิทธิ์เขาจะเชื่อนะครับต้นหรือตาม รู้ยัง ยังไม่รู้อ่าสมมติผมให้ชื่อว่าตัวแปร x ครับตัวแปร x นะ อันนี้คืออะไรครับ